จับไว้ก่อนเดี๋ยววันไปดูเห็ดตรงนี้แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
อ่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ว้าว
กลับมานี้หรือตรงไปเลย
ไม่วันกลับมา
อ๋อ
เออ ไม่ มันไม่มีเห็ดเข้ามาดูเฉยๆ ถ้าเจอไม่มีเวลาเก็บ มืดแล้ว ที่ประวันมาเก็บเทียก่อนนะคะ มันเสียแล้วค่ะ มันเน่าแล้ว เพราะว่าฝนตกใส่ค่ะ มันก็สิพอเล็มได้อยู่แต่ว่าก็บ่เข้ามาเล็มดอกค่ะ มันหมดแล้ว ก็ถ้าเล็มก็สิได้อยู่ดอกจักหม้อแกงหนึ่ง อดบ่ได้ค่ะ เข้ามาป่าอดบ่ได้ที่สิถ่ายรูปเห็ดเนาะค่ะ อดบ่ได้ประวันพาหมามาย่าง บ่ได้ค่ะสิถ่ายรูป <laughs> อดบ่ได้ที่สิเฮ็ดวิดีโอค่ะป่า เข้ามาค่ำหน่อยค่ะ พาหมามา หมาสามตัว เมียเก่าเรามาค่ำโพด นางตื่นบ่ายโมงอาบน้ำกว่าสิมาฮอด ขับรถจากฮุดวิวมา งามๆค่ะ อดบ่ได้ที่สิถ่ายรูปป่าให้เบิ่งค่ะ งามๆ เห็ดก็หลายแต่ว่าหั่งเห็ดกินได้อยู่แต่มันเขาบ่นิยมกินกันค่ะจ้ะเอารูปมาฝากแต่ละมื้อค่ะ หมาสามตัว เบิ่งเห็ด กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บานแฮงแล้วก็บ่เก็บค่ะ หลายเห็ดแบบนี้ แต่แค่สิกินเอาไปป่นนี่ได้อยู่ หลายคักค่ะ หลาย ปุ่นเข้าไป ให้เบิ่งเห็ดงาม งามงามค่ะ มักเห็ดอันนี้ แต่ว่ากินบ่ได้ค่ะ งามให้ งาม แต่เห็ดนี่ออกหลายเนี่ย เห็ดแนวอื่นมันก็ออกหลายคือกัน คุณนะ นะคะ ป้าวันสะออนแต่เห็ดอันนี้แหละ มันออกหลายนี่ เห็ดอย่างอื่นก็หลายนำ แต่มื้อนี้ป้าวันบ่ได้มาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ป้าวันมาย่าง ให้เบิ่งอีกล็อตหนึ่งเนาะค่ะ เห็ดสะออน กินได้อยู่ค่ะ เห็ดนางฟ้า แต่มันบ่แซ่บดอก เขาบ่ค่อยนิยมกินกัน พู้นออกไปพู้นเป็นทางพู้นค่ะ ไปค่ะ เบิ่งความสวยงามต่อค่ะ เข้าป่าก็ถ่ายรูปป่าให้เบิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวไส เพราะมันเป็นโควิดเนาะค่ะเนาะ ออกเที่ยวก็เที่ยวได้อยู่ แต่มันก็ยาก คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดอยู่บ้านค่ะ ไปต่อค่ะ ถนนหนทางค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิย่างแยกไปทางใดเนาะ อันนี้ก็แยกหนึ่ง อันพู้นแยกหนึ่ง อันพู้นอีกแยกหนึ่งค่ะ แล้วแต่สิย่างค่ะ แต่ชีวิตอยู่นี่ก็ชีวิตแพง แต่ว่าก็ทุกที่เนาะค่ะ ก็ย่างออกกำลังกายกันทุกที่ค่ะ ถ้าอากาศดี นี่ก็มันมืดแล้ว 4 โมง 4 โมงก็มืดแล้วค่ะ สมัยทุกมื้อนี่ค่ะ ก็ย้อนแสงเนาะค่ะ เอาวิวยามมื้อแลงมาให้เบิ่งค่ะ วิวงามๆค่ะ หมู่บ้านของป้าวันเนาะค่ะเนาะ อันมีหมู่บ้านงามก็โชว์จังซี่ล่ะค่ะ ป้าวัน <laughs> โชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะ อากาศมื้อนี้ 11 องศาเนาะค่ะ ฟาร์มม้า ป่าสตรอเบอรี่ เดี๋ยวก็สิได้มาเก็บปีหน้าหมดหิมะค่ะ นี่แหละค่ะ ป้าวันเอามาฝากค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ